กราบเรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีท่านผู้เข้าร่วมนำเสนอผลงานวิจัยทุกท่านนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปรีดาพรอารักษ์สมบูรณ์และดรณัฐพลบัวเปลี่ยนศรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์สำหรับบทความที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพทักษะด้านดิจิทัลของทรัพยากรมนุษย์สำหรับองค์การภาคเอกชน ในเขตนิคมอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ในส่วนของบทนำและวัตถุประสงค์การวิจัยนะคะ จากสภาวะการปัจจุบันกระแสโลกาภิวัตน์ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัล ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ดังนั้นองค์การธุรกิจจำเป็นที่จะต้องมีการปรับตัวและให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์มากขึ้น จึงนำไปสู่การวางแผนนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ จนถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสอง ซึ่งมีความสอดคล้องและก็เชื่อมโยงการพัฒนาต่อเนื่องตลอด ยี่สิบ ปีตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติ และยังสอดคล้องกับแนวคิด Thailand สี่จุดศูนย์ ด้วย ซึ่งถือว่าเป็นความท้าทายในการทำงานของทรัพยากรมนุษย์ในการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคดิจิทัลนะคะ ซึ่งจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเพิ่มทักษะใหม่ที่จำเป็นหรือ Reskill และการเสริมทักษะใหม่เข้าไปก็คือ Upskill ประกอบกับรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายการพัฒนาเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือที่เราเรียกว่า อี อี ซี บนพื้นที่ สาม จังหวัดก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยอง จากการศึกษาเบื้องต้นเนี่ยคณะผู้วิจัยได้ค้นพบว่าปัญหาด้านการพัฒนาศักยภาพด้านทักษะดิจิทัลของทรัพยากรมนุษย์ในพื้นที่นี้ส่วนใหญ่ยังคงขาดความรู้ความเข้าใจในกระบวนการส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านดิจิทัล ประกอบกับการปฏิบัติงานในยุคใหม่ต้องอาศัยเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีส่วนสำคัญในการดำเนินงาน ดังนั้นการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลของทรัพยากรมนุษย์จึงเป็นปัญหาสำคัญและควรเร่งพัฒนาเป็นอันดับแรกเพื่อนำไปสู่การพัฒนาองค์การในด้านอื่นๆต่อไป พื้นที่นิคมอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นพื้นที่ที่คณะผู้วิจัยสนใจที่จะศึกษานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสำคัญนะคะ ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี นะคะ ซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทราแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยจะมีนิคมอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ยสามนิคมอุตสาหกรรมก็จะประกอบไปด้วยนิคมอุตสาหกรรมเวลโกร นิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ซิตี้ และนิคมอุตสาหกรรม ที เอฟ ดี และก็เกิดเป็นนิคมนิคมอุตสาหกรรมน้องใหม่ขึ้นมาอีกสองนิคมอุตสาหกรรมก็คือนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปาร์ค ฉะเชิงเทรา นิคมอุตสาหกรรมวินโคส ซึ่งมีจำนวนโรงงานทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบสอง โรงงานที่มาของแหล่งข้อมูลก็มาจากสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดฉะเชิงเทราในปี หกสอง นะคะ นอกจากนี้จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยยังได้รับคัดเลือกให้เป็นจังหวัดนำร่องในการพัฒนาเป็นเมืองอัจฉริยะ หรือที่เรียกว่า Smart City ภายใต้แนวคิด Thai Way of Life ดังนั้นการพัฒนาศักยภาพทักษะด้านดิจิทัลของทรัพยากรมนุษย์ในพื้นที่นี้ จึงถือว่าเป็นประเด็นสำคัญเพื่อที่นำไปสู่บริบทการเปลี่ยนแปลงเป็นองค์การแห่งดิจิทัลต่อไปค่ะ วิธีดำเนินการวิจัยนะคะสำหรับงานวิจัยในครั้งนี้เป็นงานวิจัยเชิงคุณภาพค่ะโดยมีกลุ่มผู้ให้ข้อมูลหลักสามกลุ่มด้วยกันประกอบไปด้วยผู้บริหารระดับสูงและระดับกลางจำนวนสามคนผู้ปฏิบัติงานด้านทรัพยากรมนุษย์จำนวนสี่คนและอาจารย์ระดับอุดมศึกษาจำนวนห้าคนรวมทั้งสิ้นสิบสองคนเครื่องมือการวิจัยนะคะผู้วิจัยจะใช้แบบสัมภาษณ์เชิงลึกโดยทำการศึกษาค้นคว้าตำราเอกสารบทความทางวิชาการงานวิจัยที่เกี่ยวข้องและวัตถุประสงค์การวิจัยมาทำการพัฒนาเครื่องมือจากกลุ่มผู้ให้ข้อมูลหลัก การเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะจะใช้วิธีการเผชิญหน้าวิธีการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกและใช้แบบสัมภาษณ์ชนิดมีโครงสร้างค่ะการตรวจสอบข้อมูลจะใช้วิธีการตรวจสอบข้อมูลแบบสามเส้าประกอบไปด้วยด้านข้อมูลด้านบุคคลด้านทฤษฎีและด้านผู้วิจัย ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลสามขั้นตอนค่ะใช้วิธีการลดทอนข้อมูลการแสดงข้อมูลและการสร้างข้อสรุป สำหรับผลการวิจัยนะคะสภาพปัญหาเนี่ยก็ค้นพบว่าการพัฒนาศักยภาพทักษะด้านดิจิทัลของทรัพยากรมนุษย์ในภาพรวมเนี่ยมีศักยภาพในระดับปานกลางปัญหาส่วนใหญ่ก็ยังขาดความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอยู่ ช่วงอายุของทรัพยากรมนุษย์ในหน่วยงานเนี่ยมีหลากหลายส่วนใหญ่ก็จะมีช่วงอายุอยู่ระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ ปีถือว่าเป็น Generation X เนี่ยมากที่สุดรองลงมาก็อยู่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเก้า ปีนะคะเป็น Generation Y ซึ่งคณะผู้วิจัยก็ใช้เกณฑ์การแบ่งช่วงอายุของกรมสุขภาพจิตปี หกสาม รูปแบบการทำงานยังคงยึดรูปแบบการทำงานแบบเดิมๆนะคะยังไม่มีความท้าทายในการทำงานผู้บริหารยังไม่ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาศักยภาพทักษะด้านดิจิทัลเท่าที่ควร ข้อจำกัดก็จะมีในเรื่องของงบประมาณในการจัดซื้ออุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงานขาดการสนับสนุนการพัฒนาทักษะและการฝึกอบรมด้านดิจิทัลนะคะระบบปฏิบัติการภายในองค์การยังไม่เอื้ออำนวยต่อการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ สำหรับแนวทางการพัฒนานะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ หก หกแนวทางหลักๆด้วยกันนะคะก็คือหนึ่ง นโยบายและวิสัยทัศน์ขององค์การนะคะการขับเคลื่อนองค์การด้วยนวัตกรรมพัฒนาทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้นะคะสำหรับแนวทางที่สองในเรื่องของการฝึกอบรมและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ก็จะต้องมีการส่งเสริมการจัดฝึกอบรมทั้งภายในภายนอกองค์การนะคะส่งเสริมการพัฒนาทักษะดิจิทัลในรูปแบบออนไลน์พัฒนาแพลตฟอร์มออนไลน์ในรูปแบบการเรียนรู้ด้วยตนเองและควรที่จะมีการเชื่อมโยงกับการประเมินผลการปฏิบัติงานของทรัพยากรมนุษย์ด้วยนะคะสำหรับการจัดการความรู้นะคะองค์การควรที่จะต้องมีการสร้างช่องทางภายในเป็นแหล่งถ่ายทอดและเผยแพร่ความรู้ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลจัดทำฐานข้อมูล Big Data เพื่อจัดเก็บข้อมูลในองค์การระบบเทคโนโลยีขององค์การนะคะจะต้องมีการสนับสนุนและพัฒนาระบบเทคโนโลยีขององค์การให้มีประสิทธิภาพรองรับการใช้งานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อนำไปสู่การพัฒนาองค์การดิจิทัล ในส่วนของทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ทรัพยากรมนุษย์ต้องมีความสามารถในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเหมาะสม มีประสิทธิภาพ มีความสามารถในการใช้เครื่องมือดิจิทัลหรือแอปพลิเคชันสำหรับการปฏิบัติงาน และใช้โปรแกรมดิจิทัลเพื่อการวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับงานประจำได้อย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภายนอกนะคะ จะต้องมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อการสร้างองค์ความรู้ที่หลากหลายนะคะ เพื่อร่วมกันพัฒนาทักษะใหม่ด้านดิจิทัลมาปรับประยุกต์ใช้ในองค์การนั่นเอง สำหรับการอภิปรายผลการวิจัยนะคะทั้งหกด้านนะคะ ในส่วนของด้านนโยบายและวิสัยทัศน์เนี่ยนะคะ องค์การจะต้องมีการปรับตัวในการขับเคลื่อนองค์การด้วยการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนวัตกรรมนะคะ เปลี่ยนแปลงไปสู่ยุคดิจิทัลและวิถีชีวิตแบบใหม่แบบ New Normal นะคะ สอดคล้องกับงานวิจัยของพรพิมลสิริวุฒิรังสรรค์ปี หกสอง ที่ค้นพบว่าองค์การควรสนับสนุนให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสำหรับการฝึกอบรมและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นะคะ ต้องมีการสนับสนุนการจัดฝึกอบรมทั้งภายในภายนอกองค์การนะคะ สอดคล้องกับงานวิจัยของพงษ์วัฒน์บุญสนองโชคยิ่งปี หกสาม ที่ผลการวิจัยพบว่ารูปแบบในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะดิจิทัลนะคะ จะต้องมีการเรียนรู้ด้วยตนเองด้วยสำหรับการจัดการความรู้นะคะ จะต้องมีการสร้างช่องทางภายในองค์การให้เป็นแหล่งในการถ่ายทอดและเผยแพร่องค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล สอดคล้องกับงานวิจัยของสงวรีชยามฤตปี หกสี่ ที่ค้นพบว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เพื่อรองรับยุคดิจิทัล จะต้องมีการส่งเสริมให้บุคลากรเกิดการเรียนรู้ และมี และมีกระบวนการในการสร้างช่องทางให้เกิดการถ่ายทอดความรู้ซึ่งกันและกัน สำหรับระบบเทคโนโลยีขององค์การนะคะ ก็จะต้องมีการสนับสนุนการพัฒนาระบบเทคโนโลยีให้สามารถ รองรับการใช้งานด้านดิจิทัลได้นะคะ สอดคล้องกับงานวิจัยของพัชรินทร์คณิชลางกูลปี หกสิบ นะคะ ที่ค้นพบว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ จะต้องมีการสนับสนุนพัฒนาระบบเทคโนโลยีให้รองรับการใช้งานเทคโนโลยีสมัยใหม่ด้วย ทักษะความเข้าใจและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ จะต้องมีการสนับสนุนนะคะ ให้มีการนำประสบการณ์ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้เพื่อการพัฒนางานและพัฒนาองค์การ ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับงานวิจัยของสมรีชยามฤตปี หกสี่ นะคะ ที่ค้นพบว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ จะต้องมีความสามารถที่จะต้องเรียนรู้ร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ และมีการปรับประยุกต์ใช้เพื่อรองรับยุคดิจิทัลขององค์การ และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือภายนอกองค์การนะคะ จะต้องมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการภายนอกองค์การนะคะ เพื่อสร้างองค์ความรู้ที่หลากหลาย ก็ไปสอดคล้องกับงานวิจัยของสมรีชยามฤตปี หกสี่ นะคะ ที่ค้นพบว่าก็จะต้องมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการเซ็น เอ็ม โอ ยู ระหว่างหน่วยงานเพื่อร่วมมือการพัฒนาทักษะให้กับบุคลากร ภาพนี้นะคะก็จะเป็นองค์ความรู้ใหม่ที่ได้จากการวิจัยนะคะที่พัฒนาขึ้นจากข้อค้นพบที่ได้จากการวิจัยใน หก ประเด็นที่นำเสนอข้างต้นนะคะ สำหรับข้อเสนอแนะในการวิจัยนะคะองค์การควรกำหนดนโยบายวิสัยทัศน์พันธกิจให้สอดคล้องเชื่อมโยงในการรองรับการดำเนินงานการพัฒนาทักษะด้านดิจิทัลของทรัพยากรมนุษย์ควรส่งเสริมการจัดฝึกอบรมและพัฒนาศักยภาพทักษะด้านดิจิทัลให้กับทรัพยากรมนุษย์ที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจในแต่ละด้านอยู่ควรส่งเสริมให้องค์การเป็นแหล่งสะสมองค์ความรู้ด้านดิจิทัลทั้งภายในและภายนอกองค์การควรให้ความสำคัญและส่งเสริมการนำความรู้และประสบการณ์การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับองค์การมากที่สุด ควรพัฒนาระบบสนับสนุนให้มีให้สามารถรองรับการใช้งานเทคโนโลยีดิจิทัลสมัยใหม่ขององค์การให้มีประสิทธิภาพควรปลูกฝังค่านิยมและความตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพด้านดิจิทัลและควรสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกองค์การเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลให้มีความทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ผู้วิจัยขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ